คัญ เพราะว่าน้ำมันน่ะเป็นเรื่องของประโยชน์ทางเศรษฐกิจและเรื่องความมั่นคง ถ้าหากกัมพูชาได้น้ำมันในแอ่งนี้ไปเมื่อไหร่ก็ตาม กัมพูชาจะมีกำลังมารบกับประเทศไทยหนักกว่าเดิม แต่ความเป็นจริงแล้วนี่คือทะเลของประเทศไทย กัมพูชาไม่มีสิทธิ สัมปทานที่เคยมีมาประเทศไทยควรเริ่มกันใหม่ ไม่ได้ห้ามการขุดเจาะ แต่ถ้าจะประมูลขอให้ประเทศไทยได้ส่วนแบ่งที่เหมาะสม แล้วก็จะเป็นบริษัทของคนไทย หรือจะเป็นบริษัทของอเมริกัน ฝรั่งเศส และพญามังกรจีนก็ตาม ถ้าคละกันได้ ทุกประเทศที่กล่าวมาจะได้ไม่มารบกันในอ่าวไทย ไม่มาตีกัน แต่ขอให้ประเทศไทยได้ประโยชน์ที่ดีกว่าเดิม และต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ประเทศไทย รัฐบาลจะได้ตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติเป็นรูปธรรม แต่ถ้ายังเป็นพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่มีสายสัมพันธ์กับทางกัมพูชา หรือมีหนี้บุญคุณกันกับทางกัมพูชา ประเทศไทยจะไปไหนไม่ได้ ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ต่อไป ทหารก็อาจจะยังเหยียบกับระเบิดอยู่ต่อไปไม่จบไม่สิ้น ประเทศไทยจำเป็นต้องมีรัฐบาลที่ไม่มีอะไรกับฝ่ายกัมพูชา ไม่มีหนี้บุญคุณ และเด็ดขาดมากพอกับกัมพูชา การตัดไฟ การตัดน้ำมัน หากเกิดขึ้นจริงก็จะไม่เกิดสงคราม เพราะถ้ากัมพูชาไม่มีน้ำมันใช้ หรือไปซื้อที่อื่นก็แพงกว่า สามารถลดทอนกำลังกัมพูชาไปได้เยอะ ประเทศไทยต้องได้รัฐบาลที่จริงจังและเข้มแข็งกับกัมพูชา ประเทศไทยต้องเข้มงวดและเข้มแข็งที่สุด การเจรจามันจึงจะประสบความสำเร็จ พรรคการเมืองต่อจากนี้เวลาลงหาเสียง จะต้องมีนโยบายยกเลิก MOU 43 และ MOU 44 และเคลียร์บ่อน้ำมัน 20 ล้านล้านให้เป็นของไทยให้เรียบร้อย พรรคการเมืองต้องมีจุดยืนว่าอะไรที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อชาติต้องกล้าที่จะเสนอ แล้วก็มีทางออกให้กับเรื่องเหล่านี้ ความขัดแย้งระหว่างไทยเขมรที่ชอบพูดกันบ่อยว่าเขตแดนติดกันยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน มันเริ่มจากนักการเมืองนี่แหละ เพียงแต่ว่ามันสะสมมานานมากจนกระทั่งมันมาระเบิดเอาในวินาทีที่เราได้ยินเสียงคลิกในวันนั้น ไม่สายถ้าเราจะเริ่มใหม่ ไม่สายสำหรับประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราจะต้องติดตามต่อว่าประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราจะเดินหน้าอย่างไร ขอเป็นกำลังใจให้กองทัพไทยและทหารไทยทุกคนค่ะ